สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างจากศาลยุติธรรมเนี่ย เราจะไปขอดูได้ที่ไหน แล้วต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับระเบียบที่ว่าด้วยสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของพวกเราทุกคน ใช่ครับคำถามนี้อะครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ เพราะมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเลยนะ ในการที่จะตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างโปร่งใสครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆเลยนะ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็น ตั้งแต่ที่มาที่ไปของกฎหมายนี้เลย แล้วใครเป็นคนดูแลข้อมูล ขั้นตอนการขอเป็นยังไง แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างเวลาและค่าใช้จ่ายด้วยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าระเบียบนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากกฎหมายฉบับใหญ่ระดับประเทศเลย นั่นก็คือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ ปีพศ 2540 นั่นเองค่ะ ทีนี้คำว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือมันกว้างมากๆเลยนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นข้อมูลที่หน่วยงานของศาลยุติธรรมมีอยู่ แต่มันมีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆอยู่อย่างหนึ่งครับ คือข้อมูลที่เกี่ยวกับสำนวนคดี หรือการพิจารณาคดีโดยตรง อันนี้จะขอไม่ได้นะครับ เพื่อรักษาความเป็นอิสระของผู้พิพากษานั่นเอง แล้วถ้าเราจะไปยื่นขอข้อมูลเนี่ยจะต้องไปที่ไหนล่ะคำตอบก็คือไปที่หน่วยงานครับ ซึ่งก็หมายถึงกรมกองหรือสำนักงานต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานศาลยุติธรรมทั้งหมดเลย พอมีระบบแล้วก็ต้องมีคนคอยดูแลจัดการใช่ไหมครับ มาดูกันดีกว่าครับ ว่าใครคือคนสำคัญที่คอยดูแลกระบวนการทั้งหมดนี้ ซึ่งก็คือ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารนั่นเองครับ ดูจากโครงสร้างแล้วจะเห็นเลยนะครับว่า โอ้โห คณะกรรมการชุดนี้ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากในศาลยุติธรรมทั้งนั้นเลยนำโดยท่านเลขาธิการเป็นประธานเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะ เพราะการจะตัดสินใจให้ข้อมูลหรือไม่ให้เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องอาศัยคนที่เข้าใจระบบงานเป็นอย่างดี แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจนิดนึงครับ คือกรรมการที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย เขาจะมีวาระการทำงานแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ก็สามารถได้รับแต่งตั้งกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งได้ เอาละครับ รู้จักหน้าค่าตาของคณะกรรมการกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พวกเขามีอำนาจและหน้าที่ทำอะไรกันบ้างทำไมถึงสำคัญนัก ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ หน้าที่หลักของคณะกรรมการชุดนี้ คือการหาจุดสมดุลครับ คือด้านหนึ่งก็ต้องออกกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยว่าข้อมูลไหนที่มันละเอียดอ่อนมากๆ ควรจะต้องเก็บเป็นความลับ เพื่อไม่ให้กระทบกับคนอื่นหรือความมั่นคงของประเทศครับ มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นภาคปฏิบัติแล้วครับ ถ้าเราอยากจะใช้สิทธิของเราในการขอข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลย จริงๆ แล้วขั้นตอนมันไม่ซับซ้อนเลยนะ เริ่มจาก 1 เลย คือเราต้องไปยื่นคำขอตามแบบฟอร์มของเขาก่อน พอเรายื่นไปแล้ว 2 เจ้าหน้าที่จะรับเรื่องไปตรวจสอบว่าเรากรอกข้อมูลครบถ้วนถูกต้องไหม และ 3 เขาก็จะส่งเรื่องต่อไปให้ผู้มีอำนาจเป็นคนพิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราดันไปยื่นผิดที่ล่ะ สมมติว่าข้อมูลที่เราอยากได้มันไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานนี้ จะทำยังไง ไม่ต้องกังวลเลยครับ ระบบเขาออกแบบมาช่วยเหลือเราอยู่แล้ว คือเจ้าหน้าที่จะช่วยประสานงานไปหาหน่วยงานที่ถูกต้องให้ หรืออย่างน้อยก็จะแนะนำเราได้ว่าควรจะไปยื่นเรื่องที่ไหนต่อครับ เอาละครับ พอเรายื่นคำขอไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อ ก็จะเข้าสู่ช่วงลุ้นผลแล้วล่ะครับ ซึ่งผลลัพธ์หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ทางเท่านั้นแหละ คือไม่อนุมัติก็ปฏิเสธครับ ถ้าคำขอของเราได้รับการอนุมัติ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ เราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูล หรือขอสำเนาได้เลย แต่ในกรณีที่จะปฏิเสธเนี่ย โห มันมีขั้นตอนสำคัญมากเลยนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะตัดสินใจปฏิเสธเองเลยไม่ได้นะ ต้องส่งเรื่องไปปรึกษาคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารชุดใหญ่ก่อนเสมอครับ ซึ่งอันนี้ถือเป็นกลไกตรวจสอบที่ดีมากเลยนะ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคนขอนั่นเอง และมาถึงหัวข้อสุดท้ายครับ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของเวลาและค่าใช้จ่ายครับ ว่าเราต้องรอนานแค่ไหน แล้วต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่บ้าง สำหรับเรื่องของเวลาเนี่ยเขามีกรอบกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ คือถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ซับซ้อนอะไร โดยหลักการแล้วควรจะต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียวกันเลย แต่ถ้ามันยุ่งยากหน่อยก็อาจจะใช้เวลาได้ไม่เกิน 15 วันทำการ หรือถ้ามีเหตุจำเป็นจริง ๆ ก็ขยายได้อีก แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 30 วันทำการครับ ก็ถือว่าชัดเจนดีนะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย โดยทั่วไปแล้วการเข้าไปดูข้อมูลเฉยๆเนี่ยจะไม่เสียเงินนะคะ แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียมบ้างเล็กน้อย ถ้าเราต้องการสำเนาเอกสาร หรืออยากให้เขาส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้าน ซึ่งเดี๋ยวนี้สะดวกมากเลยนะ เราสามารถขอรับข้อมูลเป็นไฟล์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับว่า ถ้าวันหนึ่งข้อมูลข่าวสารของภาครัฐ สามารถเข้าถึงได้อย่างเสรีและง่ายดายจริง ๆ เนี่ย สังคมของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ